เธอทำอะไรอีกอะ
เช็ดรถอีกแล้ว
อือหือ
นี่คันนี้มาแล้วสภาพนะฮะเคอะๆนะเดี๋ยวเช็ดนี่น้ำยาเรานี่
จริงปะ
จริงแบรนด์ตัวเองเลยปะไม่ใช่แบรนด์คนอื่นเขา
ไม่ใช่ <laughs> พูดทำไมวะ
แต่เป็นของดี My Super Car ขายเยอะกับแบรนด์ตัวเองอะ
เออ
ไปที่ไหนก็พก
ไม่ใช่ขายนะใช้อย่างกับแบรนด์ตัวเองเลยฮะ
แม่งให้สปอนเซอร์กูมั่งก็ได้นี่เราจะเช็ดให้ดูเลยเงาแค่ไหนนะครับรถแบบเดิมๆโอ้โหยี่สิบปีอะ
หรอถึงเหรอ
ดูดู เดี๋ยวดูให้ดูเลย ว่าเงาแค่ไหน
ไอ้ตรงถลอกไม่ช่วยนะครับ
ไม่ช่วยนะครับ ดูนี่ช่วยได้ไหม จากรถเดิมๆเก่าๆ
อือหือเงาขึ้นมาเลยเว้ย
เช็ดหมดครับ
โหป้าบอกไอ้หนูรถป้าก็ใหม่ได้อย่างเงี้ย
เออว่าวันไหนใครมาหน้าร้านเดี๋ยวกูเช็ดรถให้วะ ดีไหม
โอ้โหดูดิ
เนี่ย
เฮ้ยได้เรื่องขวดกี่บาทเนี่ย
โอ้โหสามเก้า สามขวดร้อย
โอ้โห
โอ้ ราคานี้ก็สุดเกิน นะ โอ้ ดูดิชิ้นดำๆดูนะนี่นี่นี่อย่างงี้
เออ
ซอกๆนี่นี่เดี๋ยวตรงตรงนี้เลย นี่
อือหือ
เกิน เกินไป นี่โอ้โห สวยขนาดนี้ นะคือเห็นเห็นจะเช็ดแล้วอยากจะได้นะสามสิบเก้าบาทกดในตะกร้าเลย จริง มีเป็นแพ็คด้วยหกขวดก็มีนะครับถ้าใครใช้ใช้เยอะปั้นรถอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าชอบเช็ดรถอยู่แล้วรถยนต์รถยนต์นะกดเป็นเซ็ตหกขวดเลยเป็นแพ็คใหญ่ ถูกมากผมบอกเลย สวยจ้า เธอลองดูดิสวยยัก
สวยแล้ว
รถชุดสีไม่ได้อะไรมากเนี่ย ชุดสียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวเช็ดใต้บงใต้เบาะหน่อยโหเก็บเช็ดรถมันต้องให้เนียนทุกจุดนะครับเวลาเช็ดอะ
อือหือ
ถังถึงนี่ดูดิ จะแบบ อือหือ
ถังถึงสนมสนิมเนาะ
เนาะ เป็นไง ป้ายทะเบียนเช็ดด้วย นี่นี่นี่จากสีขาวๆอย่างนี้ดู โหจะช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ อ่ะ ไปโอเค